สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมา เอ่อถอนเงินนะคะ ถอนบิตคอยน์นะคะ ที่เราขุดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บที่ใช้ขุดฟรีนะคะ อันนี้ก็ขุดมา อันนี้จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ถอนเนาะ ก็จะได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่เจ็ดเก้าสี่ นะคะ จากการใช้คอมพิวเตอร์ขุดนะคะ อันนี้หนึ่งเดือนเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ ตอนนี้บิตคอยน์ราคามันขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือล้านหกกว่าเนาะ ราคาณวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะได้กี่เหรียญเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับราคาของบิตคอยน์ในแต่ละวันนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ สิบหก เหรียญ เกือบๆจะ สิบเจ็ด เหรียญแล้วนะคะ ก็จะมาถอนแล้วนะคะ อันนี้คือ หนึ่ง เดือนนะคะ ที่ไม่ได้ถอนนะคะ ก็จะได้ถอนขั้นต่ำเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือมันจะเป็นหน่วยหลักพันขึ้นไปก็จะถอนได้นะคะทุกคน ใครที่ อ่า ยังไม่เคยลองขุด สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ก็ไม่เชิงว่าสมัครนะ ก็เข้ามาแล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา คือติดตั้งเบราว์เซอร์ เขาจะเป็นเบราว์เซอร์ CrytoTab นะคะ เขาจะชื่อว่า CrytoTab นะคะ ก็คือเปิดขึ้นมาเนี่ย เราก็ล็อกอินเข้าใช้เบราว์เซอร์ปกติเลยนะคะ ล็อกอินเข้าใช้กับ Google ก็ได้ <coughs> ล็อกอินเข้าใช้กับ Google ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็มาปล่อยให้มันทำงานในการขุดขุดบิตคอยน์ไปเรื่อยๆนะคะ คอมใครแรงก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ ใครที่ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ด้วยก็ได้นะคะ นี้ก็จะเป็นความแรงให้เราปรับมาที่ แม็ก เลยนะคะ อันนี้เนาะมันก็จะได้สูง จะได้ความเร็วมากขึ้นนะคะ ในการขุด อ่า แล้วก็มันจะมีแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนเราสามารถแชร์ลิงก์ไปได้เลยนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็ไปแชร์เพื่อนนะคะ ก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะได้ อ่า เหรียญในการขุด คือช่วยกันขุดเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนเราเข้ามาขุดด้วยกันเนี่ยก็จะได้เยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้การทำงานนะคะ อันนี้ก็มาแนะนำกันคร่าวๆเนาะ สำหรับใครที่อยากจะลอง อ่า สมัครก็สมัครได้เลยนะคะ ลิงก์ใต้คลิปเนาะ เข้าใช้งานง่ายๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาถอนเงินนะคะ เราเคยถอนเงินกันไปแล้วบน บนคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถอนบน อ่า มือถือกันบ้างนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ มือถือ มือถือก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดบน App Store นะคะ พิมพ์คำว่า CrytoTab นะคะ อ่า CrytoTab นี่นะคะ มันจะมีสองตัว มันจะเป็นตัวโปรกับตัวธรรมดานะคะ เราก็เลือกที่มันไม่เสียตังค์เนาะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ อ่า หรือใครจะกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างก็ได้นะคะ มันก็จะพามาดาวน์โหลดนะ อ่า เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ตัวนี้นะคะ อ่า ล็อกอินเข้าใช้งานปกติเลยนะคะ ล็อกอินเข้าใช้งานของเราเลยนะคะ Account ของเราที่เราขุดเนี่ย ที่เราจะถอนนะคะ ก็กด withdraw ได้เลยนะคะ อ่า พอกด withdraw มาเนี่ย เราก็ไปเอากระเป๋า เงินที่เราต้องการจะถอนนะคะ ก็คือเราจะถอนจาก bitkub เนาะ ใครไม่มี bitkub ก็สามารถสมัครได้เลยนะ อาจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ อ่า bitkub นี่เราก็จะเทรดได้นะคะ เราจะเทรดทำเงินได้ด้วยนะคะ ใครที่มีความรู้เรื่องการเทรดก็ลองเทรดได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะถอนเข้ากระเป๋าเงินของ Bit bitkub นะคะ ซึ่งเราก็ต้องมี จะต้องมีกระเป๋า บี ที ซี นะคะ นี่เราก็จะฝากเข้ากระเป๋า บี ที ซี นะคะทุกคน อ่า ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรามาดูที่เมนูนี้นะคะ Wallet เนาะ แล้วมาที่ บี ที ซี นะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปฝากนะคะ มันจะ ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋าเนี้ย เขาจะให้กดแล้วก็เปิดใช้งานก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอา อ่า ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ ก็คือกระเป๋าของ กระเป๋ากระเป๋าเงินของ บี ที ซี เนี่ย มาใส่นะคะ มาใส่ตรง อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยอดที่ถอนนะคะ เราจะถอนเท่าไหร่ก็ให้ แม็ก เลยนะคะ กดไป แม็ก ตรงนี้นะคะ ก็คือถอนสูงสุดเลยนะคะ นี่เนาะ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยก็ withdraw ได้เลย ง่ายๆ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเขาจะส่งอีเมลมายืนยันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะ ส่งอีเมลมายืนยันนะคะ ว่าเราถอนเงินจริงไหมนะคะ เอ่อ นี่นะคะ นี่ ส่งมาแล้วนะคะ นี่เนาะ เราก็ confirm นะคะ confirm แล้วก็เปิดไปที่เบราว์เซอร์ได้เลย confirm นะคะ นี่เขาก็จะบอกว่า withdraw confirm นะคะ กดโอเค โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือรออย่างเดียวนะคะ รอเงินเข้าในกระเป๋า bitkub นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราดูเนาะ ดูตรง payment history นะคะ ก็คือตอนนี้กำลัง confirm แล้วนะคะ นี่วันที่ สิบห้า เนาะ ก็ถ้าเราถอนในวันทำการเนี่ย ตอนดึกๆเราก็จะได้เลยนะคะ มันก็จะเข้าในกระเป๋า bitkub ได้เลยนะคะ อ่า ไม่เกินหนึ่งวันนะคะ ลองแล้วนะ เร็วมาก ถ้าติดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเลื่อนไปอีกนะคะ ก็จะประมาณสามวันเนาะ วันเสาร์อาทิตย์นี่จะช้านิดนึงนะคะ นี่ confirm เสร็จเรียบร้อยก็รอ อ่า เข้ากระเป๋า bitkub ตรงนี้นะคะ เข้ากระเป๋า bitkub เสร็จแล้วไปไหนนะคะ เราก็เอาไปเทรดนะคะ ก็คือไปเทรดให้มัน ให้มันเป็นเงินบาทนะคะ ก็คือราคาของเขาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เราก็ขายเลย เรามี บี ที ซี เท่าไหร่สมมติ อ่ะ มาที่เมนูขายนะคะ มาที่เมนูขายเนาะ มาที่เมนูขายแล้วก็ บี ที ซี ของเรามีเท่าไหร่ที่เราโอนเข้ามานะคะ ก็กดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อ่า กดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนาะ อันนี้สมมุตินะคะ อันนี้ตั้งขายไว้ อ่า สมมุติเราโอนเงิน โอน บี ที ซี เข้ามานะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราโอน บี ที ซี เข้ามาเท่านี้นะคะ เรามีเท่านี้ละ เสร็จแล้วนะคะ อ่า เรามาดูก่อน นี่ มูลค่ามันจะเท่ากับ เขาจะขึ้นมูลค่าบาทให้เราเลยนะคะ จะ จะเท่ากับเท่านี้นะคะ เราก็ คลิกเข้าไปนะคะ แตะเข้าไป แล้วก็ไปที่เมนูขายนะคะ อ่า ไปที่เมนูขายเนาะ ไปที่เมนูขายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ ยอดที่เราจะถอนก็จะมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วราคาเนี่ย ราคาที่เราจะขายก็คือขายบิตคอยน์เข้า เข้าออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้เงินสดเข้ามานะคะ ก็คือราคานี้ ราคาปัจจุบันนะคะ เราต้องดูราคาปัจจุบันเนาะ อ่า หรือใครอยากจะเทรดต่อเนี่ย เราก็ เทรดทำเงินได้นะคะ ถ้าใครมีความรู้นะคะ อันนี้เราจะถอนก็คือใส่ราคาไปเลย หนึ่งหก สองสาม เก้าสี่ห้า นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ แล้วกดขาย เสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บ เขาก็จะขายให้เลยนะคะ ขายเสร็จแล้ว แล้วเงินจะมาอยู่ในกระเป๋าตรงที่ บี ที บี เอช ที เอ่อ ที เอช บี ก็คือเงินบาทนะคะ ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถอนได้เลยนะคะ กดถอนเข้าบัญชี เห็นไหมคะ อ่า กดถอนเข้าบัญชีเลยมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ การถอนเงินจากกระเป๋า bitkub นั่นเองนะคะ ใครที่ อ่า ใครที่ สมัครไม่ได้นะคะ ก็ลองไปดูคลิปใน YouTube ดูนะคะ ก็มีคนสอนอยู่นะคะ การสมัคร bitkub นะคะ มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนได้ด้วยนะคะ ใครที่สามารถทำเองได้ก็สามารถ สามารถที่จะสมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปไปแล้วก็สมัครสมาชิกนะคะ ส่ง บัตรประชาชนไปยืนยันนะคะ รอเขายืนยัน สาม วันนะคะ ตัวนี้เนาะ การสมัคร bitkub นะคะ ก็ เราก็รอ สาม วันเสร็จเรียบร้อยก็มาล็อกอินเข้าใช้งานได้นะคะ แค่นี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเนาะ สามารถทำได้บนมือถือนะคะ วันนี้ก็เอามาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเข้ามาถามกันได้เลยนะคะ จะทิ้งลิงก์ Ocean Page Ocean Open Chat ไว้ให้นะคะ โอเคเนาะ ก็สามารถเข้ามาถามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ